สวัสดีค่ะ พินนะคะ จากช่อง Pinchaya ค่ะ vlog สาวออฟฟิศกับชีวิตชายขอบนะคะ เป็นการบอกเล่าไลฟ์สไตล์แล้วก็การเสนอมุมมองในการดำรงชีวิตของสาวออฟฟิศแถบชานเมืองค่ะ แถบชานเมืองกรุงเทพก็คือจังหวัดนนทบุรีนั่นเองนะคะ ที่ขอการันตีเลยค่ะว่ามีความหลากหลายตื่นเต้น เร้าใจแล้วก็ไม่ซ้ำแบบสาวออฟฟิศในเมืองแน่นอนค่ะ เป็นไงคะ เม็ดปุยมาก เนื้อข้างในก็ปุยนะคะ ดูสิคะ วันนี้พบกับซีรีส์ unbox นะคะ แกะกล่องกระท้อนค่ะ พินขอฝากให้เพื่อนๆกด subscribe นะคะ กดกระดิ่งค่ะ กดไลค์ คอมเมนต์ แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ มาถึงแล้วนะคะ เราสั่งกระท้อนปุยฝ้ายเนื้อดีอยู่ในห่อนะคะ มาจากอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ สั่งจาก Shopee นะคะ เทอรี่เพิ่งมาส่งค่ะ เราจะมาแกะกล่องดูกันนะคะ ว่าข้างในจะเป็นกระท้อนปุยฝ้าย นุ่มอร่อยอย่างที่เขาเคลมกันไว้หรือเปล่า ไปเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะมากรีดกล่องดูเนื้อกระท้อนข้างในกันนะคะห้าโลโลละหกสิบบาท ค่าส่งของกล่องนี้นะคะเจ็ดสิบบาทค่ะ ส่งผ่านเคอรี่ เริ่มเลยนะคะ เปิดมาแล้วข้างในเขาก็จะบุหนังสือพิมพ์มาให้อย่างนี้นะคะ เรามาดูกัน ออกนะคะ ว้าว นี่ค่ะห่ออย่างนี้เลยนะคะเหมือนกันแค่ลูกก็ไม่ได้ใหญ่มากค่ะพอดีมือค่ะ ลูกที่หนึ่งค่ะ ลูกที่สอง ลูกที่สามค่ะ ลูกที่สี่ ลูกที่ห้า ลูกที่หก ลูกที่เจ็ด ลูกที่แปด ลูกที่เก้า เฮ้ยโหยจังนะโหยจังนะอ่าลูกที่สิบค่ะ ลูกที่สิบเอ็ด อันนั้นแน่ ลูกที่สิบสองค่ะ โอ้ทั้งหมด ได้สิบสองลูกค่ะห้าโล เราจะมาลองปอกเปลือกชิมดูนะคะ ว่าอร่อยอย่างที่เขาเคลมหรือเปล่า อะค่ะ ตอนนี้เราก็เลือกมาลูกหนึ่งนะคะ เขาเขาเคลมอยู่แล้วค่ะ คนขายเคลมอยู่แล้วว่าก็เป็นการคะไซส์นะคะ ไม่ได้บอกว่าคัดนะคะ ก็เป็นกระท้อนปุยฝ้ายเหมือนกันเนื้อดี เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ เอ๊ะกระท้อนเขาปอกไงอะ กระท้อนก็ต้องปอกอย่างนี้นี่ค่ะ เวลาดูกระท้อนเขาก็ต้องดูเม็ดตรงนี้นะคะ ก็ผ่าครึ่งลูก ให้วนมาเจอกันอ่าเราจะมาดูดีกว่า อุ้ย เป็นไงคะ เม็ดปุยมาก เนื้อข้างในก็ปุยนะคะ ดูสิคะ อืม ตอนนี้ขั้นตอนเราจะมาลองชิม ลองใช้ช้อนนะคะ ตักดู อือหือ ไอเนื้อตรงเนี้ย เข้าใจว่าน่าจะต้องหวานมากเลยค่ะ เพราะมันมีความฟู นี่ค่ะ ตักมาแล้วเมื่อกี้ลองชิมดูนะคะ
Oh no!
อืม ติดเปรี้ยวหน่อยๆ แต่เนื้อฟูนุ่มค่ะ นุ่ม ลองชิมที่มันใกล้ใกล้เปลือกหน่อยนะคะ ลองชิมที่มันใกล้เปลือก จริงๆถ้าแบบ อารมณ์มีน้ำตาลพริกป่นแล้วก็น้ำปลาเนี่ยใช่เลยใช่เลย ต่อไปเราเราจะมาชิมเม็ดกันนะคะ อืมได้มาแล้วเม็ดนึง
Okay.
เม็ดนี่หวานค่ะ นุ่ม อือหือ เพลินค่ะเพลิน หลังจากที่ชิมกันไปแล้วนะคะ ก็อร่อยถูกใจค่ะ ถ้าใครสนใจก็ลองไป search ใน Shopee ดูได้นะคะ มีหลายเจ้าเลยค่ะ ก็ถ้าการันตีก็ต้องนาดีปราจีนบุรีค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
จบแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ